กลับมาเปิดร้านกันแล้วค่ะวันนี้เปิดมาวันแรกก็แทบจะแยกร่างกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าของทุกอย่างเราจะต้องทำใหม่กันหมดเลยค่ะอุปสรรคเยอะมากเลยค่ะวันนี้จะต้องควบคุมอารมณ์สุดๆขนาดสั่งปลาให้เขามาส่งวันนี้เขาบอกว่าเราไม่ได้สั่งวันนี้เราสั่งเป็นวันศุกร์ตายห่าแล้วก็ต้องยอมโดนสามีด่าเพราะว่าต้องใช้เขาวิ่งไปเอาปลาในเมืองมาให้ค่ะไม่อย่างนั้นก็ไม่มีปลาขายเลยวันนี้ลูกค้าก็จองมาเยอะด้วยทั้งเที่ยงทั้งเย็นนี่กำลังทำหมูกรอบให้พนักงานกินด้วยค่ะ ยุ่งขนาดไหนเราก็จะต้องทำกับข้าวให้พนักงานกินด้วยทั้งรอบเที่ยงรอบเย็นค่ะหมูกรอบเมนูปราบเซียนมาดูว่าเด็กๆจะชอบกันไหม ส่วนคุณเชฟก็วิ่งหน้าวิ่งหลังพอๆกับหวานแหละค่ะเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเมื่อคืนเขาไม่ได้นอนสงสัยจะออกไปเที่ยวมา <laughs> พอดีเมียพาลูกๆไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่ประเทศรัสเซียเขาก็เลยอยู่คนเดียวเสร็จจากลูกค้ารอบเที่ยงแล้วก็ต้องเตรียมกับข้าวให้พนักงานกินมาดูว่าหนุ่มดาวิดจะชอบไหมหมูกรอบของแม่หวาน
วีดเจ้าคือใส่ลายเถอะลูก กูเต้ อันนี้ กูอันนี้พี่ไอบอกให้ชิมหมูกรอบล่ะทำทำจิ้มน้ำพริกกะปิครับ
ชิม
จิ้มอ่ะจิ้ม อ่ะกินกิน เอาจิ้มหลายๆมันค่อยแซ่บเออ เอออ่ะ แซ่บไหมพ่อแซ่บ แซ่บ แซ่บหลายพี่บานครับครับครับ
น้ำพริกกะปิถ้วยนี้หวานตำมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะแต่หนุ่มดาวิดเขาก็จะขอไปราดข้าวทุกวันเลยค่ะเขาชอบจริงๆวันนี้เรามีชาโต้ด้วยนะคะหวานก็จะต้องวิ่งมาเตรียมของมาขายชาโต้ด้วยค่ะหวานจะเป็นคนเตรียมของที่ร้านให้เขาเอามาขายก็จะให้น้องอายกับคุณย่ามายืนขายที่นี่แล้วก็ทอดปอเปี๊ยะซาโมซ่าแล้วก็กุ้งชุบแป้งทอดทอดออกร้อนๆที่นี่เลยค่ะก็จะยุ่งวุ่นวายหน่อยค่ะเพราะว่าลำพังงานที่ร้านเราก็เยอะอยู่แล้วเราก็ต้องปลีกตัวทำของมาขายที่นี่ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะหลายคนก็ช่วยกันเด็กๆก็มาช่วยกันจัดร้านตั้งร้านให้ดีนะคะเขามีแค่วันพฤหัสค่ะแค่เย็นวันพฤหัสไม่อย่างนั้นก็คงไม่ไหวเหมือนกันค่ะถ้ามีหลายวัน เวลาหวานว่างหวานก็จะช่วยมาดูมาจัดร้านให้เขานิดหน่อยแล้วก็ปล่อยให้เขาขายกันเองสองคนกับคุณย่าแล้วหวานก็จะเป็นคนเตรียมของให้ที่ร้านเอาออกมาให้ร้อนๆเลยอย่างผัดไทยวันนี้จุกๆเลยค่ะผัดไปสี่ถาดใหญ่ๆวันนี้ขายดีมากเลยค่ะผัดไทยช่วงหน้าร้อนที่ฝรั่งเศสงานแบบนี้ก็จะมีแทบทุกหมู่บ้านเลยค่ะของเราก็จะมีเป็นวันพฤหัสส่วนหมู่บ้านอื่นก็จะมีเป็นวันพุธก็จะผลัดกันไปเขาก็จะมีดนตรีด้วยนะคะแล้วก็จะมีเครื่องดื่มมีบาร์มีคนมาขายของมีของเล่นเด็กด้วยค่ะก็ประมาณว่างานวัดนั่นแหละค่ะ
เลยทัวริสต์ก็ไม่วะ
ท่าเดินของคุณลูกค้าไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมค่ะ <laughs> มาซื้อปอเปี๊ยะเวียดนาม นี่ค่ะผัดไทยถาดใหญ่ๆเวลาของหมดน้องอายก็จะโทรมาหวานก็จะรีบผัดออกร้อนๆให้เลยไหนก็จะทำของที่ร้านด้วยแล้วก็ผัดให้เขาด้วยก็ประมาณว่าอยากแยกร่างนั่นแหละค่ะหนุ่มอกซังก็เป็นคนเอาไปส่งนะคะบางทีก็เป็นหนุ่มดาวิดค่ะผลัดกันไปดีนะคะงานมันอยู่แค่ตรงหน้าบ้านเราเองเดินไปก็ประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงค่ะ เมนูวันนี้ของเราก็มีลาบปลาแซลมอนค่ะอันนี้นางเอกเลยนะคะจานนี้ขายมาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะเอาออกจากเมนูไม่ได้เขาก็จะถามหาตลอดแล้วอีกอย่างวันนี้ก็จะมีหมูสะเต๊ะด้วยนะคะปลาแซลมอนเศษปลาที่หวานทำซูชิหวานก็จะเอามาทำลาบขายค่ะลูกค้าก็จะชอบมากเลยที่เห็นเมื่อกี้นี่เป็นออเดิร์ฟนะคะส่วนอาหารจานหลักวันนี้หวานมีหมูน้ำนมอบกรอบด้วยค่ะแล้วก็จะมีสเต็กปลาทูน่านะคะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะหวานไม่ได้ถ่ายให้เห็นหมดนะคะพอเลิกงานสี่ห้าทุ่มสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มค่ะเด็กๆก็ไปช่วยกันเก็บร้านคุณย่าก็ยืนแทบไม่ไหวเหมือนกันค่ะไปยืนตั้งแต่หกโมงเย็นยันห้าทุ่มก็สงสารแกเหมือนกันแต่แกชอบทำงานนะคะแกกระฉับกระเฉงมากเลยถ้าเวลาแกได้ทำงานค่ะแต่เวลาบ่นก็ขยันบ่นเหมือนกันค่ะแกก็บ่นตามอายุของแกแหละค่ะหวานก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจบางทีหนักๆเข้าหวานก็จะดุแกมั่งก็จะเป็นกันอย่างนี้แหละค่ะและแกก็จะโกรธเราอยู่สองสามวันไม่ยอมลงมากินข้าวหวานก็จะให้เด็กๆเอาข้าวขึ้นไปให้บนบ้านคุณย่าแกตัวคนเดียวค่ะแกไม่มีแฟนมาหลายปีแล้วแกก็มีลูกชายคนเดียวแล้วก็ห่วงลูกชายสุดๆทุกวันนี้ดีขึ้นค่ะแทนที่จะมาห่วงลูกชายตอนนี้ห่วงหลานแล้วค่ะเพราะว่าหวานมีหลานให้แกสองคนแล้วหวานเชื่อว่าทุกบ้านแม่ผัวลูกสะใภ้ก็จะต้องมีการกระทบกระทั่งกันมั่งค่ะว่าจะมากหรือน้อยก็แค่นั้นเองแต่บ้านเราแค่เรื่องกระจิบค่ะก็ดีไปกลับมาจากสเปนหวานก็ได้เสื้อผ้ามาให้ฝากเด็กๆคนละตัวสองตัวค่ะหวานซื้อเสื้อโปโลสีขาวมาให้ทุกคนเลยคนละสองตัวเขาก็จะได้มีเสื้อสะอาดสะอาดสวยๆใหม่ๆใส่ทำงานเพราะว่าเด็กเสิร์ฟเขาก็วัยรุ่นอยู่ไม่มีคนดูแลเสื้อผ้าให้เวลาจะซักผ้าทีเขาก็ต้องรอวันหยุดเขาก็เลยเสื้อผ้าก็เลยไม่ไม่พอใส่หวานก็เลยซื้อมาให้คนละสองตัวค่ะแต่ก่อนหน้านี้แฟนหวานซื้อกางเกงกับเสื้อให้แล้วคนละสองชุดเราก็อยู่กันแบบครอบครัวอย่างนี้แหละค่ะหวานก็พยายามดูแลทุกคนให้ได้ดีที่สุดแต่บางทีหวานก็มีดุมีด่ามั่งนะคะไม่ใช่ว่าใจดีเสมอไปนี่แหละค่ะบรรยากาศทำงานของเราในแต่ละวันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ